รวด นี่เรียกว่าปฏิบัติจริงทำจริง ลองกำหนด กรรมฐานเพิ่นว่าวิธีตั้งของจิตใจคือ พุทโธ กรรมฐานลงในจิตในใจ ลองเบิ่งสัก5 นาที10 นาที ขอพูดเล็กๆน้อยเพื่อ ประดับ สติปัญญาศรัทธาประสาทะ ของ ญาติโยมพุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกา ที่ได้มาในวันนี้ ก็ถือว่า พร้อมทั้งกายและก็พร้อมทั้งใจ ขณะนี้เรากำลังนั่งภาวนาเพื่อให้เกิด สมาธิคือมีสติปัญญา หมู่บ้านเฮาก็ถือว่าเพิ่มพูน จิตใจเพิ่มพูนสติปัญญา ภาวนาพุทโธ มันแล่นไปแล้วจะดึงมาพุทโธ ถือว่าเป็นสมถะกรรมฐานครูบาอาจารย์พาเฮ็ดพาประพฤติ เพราะว่าหยังคันเฮาบ่เฮ็ดแนวนี้เฮาก็บ่มีที่เพิ่งทางใจ ภาคปฏิบัติคือการสำรวม กาย วาจาและก็ใจ เพิ่นว่า สำรวมอายตนะ อายตนะมีอยู่6อย่าง ตาหูจมูกลิ้นกายใจ หูเดียวนี้